ไอ้นี่มันเปลี่ยนวิธีเล่น เฮ้ยคุณอ๊อฟ
เฮ้ย อะไรอะ
อะ
อะไรอะ
ดวงดีจริง
ช่วยด้วย
ๆเสียง
ซอยค่อยแน่ซอยค่อยแน่ ตัดไม้อยู่ดีๆ <laughs> อย่าตีกูอ๋อ
กำลังไปช่วย
กัด <laughs> หมากัด
มาสู้ ฉันซะ
ช่วยด้วย
แกกล้าดียังไงนี่ไงล่ะ
อ้าว
นี่ไงล่ะ
อ้าวตาย
เอาเนื้อไปกิน
โอ้โห <laughs> ว่าเสียงตัวอะไร รู้แล้ว
เออเพราะว่าเสียงอะไรวะ
โอ้โห
ตัดไม้ต่อ
หนีแบบป่าราบ
ตัดไม้เพิ่มกล้ามเนื้อ
เอ๊ะถ้าทำอาหารเราต้องใส่วัตถุดิบเข้าไปเพิ่มอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใส่เข้าไปตามช่องอ่ะ
จนครบอะนะครับ
ใช่แต่แนะนำว่าใส่เนื้อประมาณไม่ต้องเกินสองชิ้นหรอกเพราะว่ามัน
อืม
เปลือง
อ๋อ
ใส่พวกแครอทอะไรพวกนี้ก็ได้
ได้ครับ
เพราะว่าเสียงอะไรวะ
ใช่
ไอหมาหน้าโง่ แกน่ะสู้ฉันไม่ได้หรอก นึกว่ามีตัวอะไรแบบ ใหญ่ๆมา
เล่นเอาสะดุ้ง
สวาลูโด ป้ายมันมันคราฟอะไรได้บ้างวะป้าย
ใช้ไม้สองอันครับ แบบไม้แผ่น
มันอยู่หมวดอะไรอ่ะ
เออเดี๋ยวนะครับ เอ้ยมันเป็นเนื้อ monster เรากินได้ป่ะครับเนี่ย
ได้เราทำอาหารดิ
อ๋อ ผมเอาไปย่างเฉย
เอามาทำอาหารเลยดีกว่า
ๆผมไม่มีแครอทอ่ะ
อ่าเดี๋ยวจัดการให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
อ่ะ
เฮ้ย ค่าสติผมเริ่มเลือนลาง
ลืม เก็บดอกไม้
สติฉัน
เก็บดอกไม้ครับผมอันนี้เรื่องจริงนะเนี่ย
เอ่อ เก็บดอกไม้นี่คือเก็บมาใส่ตัวเงี้ยครับ
ทำหมวดผมอะ
อ๋อ อ่าหายหิวแล้ว
วางไงวะ
หมวกดอกไม้งั้นเหรอ
วางไงอะ
วางอะไรเหรอครับ วางของ
อ๋อ
เดี๋ยวนะ ผมหาหมวกดอกไม้ สติของฉัน
คืออะไรอะ
อะไรอะ ตลกอ่ะ ทิ้งแท้ง เฮ้ยหมวกผมพัง
มันเอาไว้ทำอะไร
หมวกดอกไม้มัน ผมต้องหาดอกไม้อีกอันหนึ่งอ่ะผม มีแค่สิบเอ็ดอัน
ต่อในในกล่องก็จะมีมั้ง
ได้ครับ
แล้วมันทำอะไรได้อ่ะอันเนี้ย
มันคือเครื่องอะไร
เอากล้ามโหด
การหด ไม่ผมไม่มีหมวกผมต้องหาดอกไม้เพิ่มอีกหนึ่งดอก แถวนี้ไม่มี หวังว่าคงไม่เจอหมาป่าอีก
มันจะอย่างแล้วแหละ
ตีซะแรงเลย แถวนี้
มันทำอะไรได้วะ
ดอกไม้จ๋าอยู่ไหน เล่นกันยังไง
เราต้องไป ต้องไปวิจัยเพราะว่ามันของมันเปลี่ยนเยอะ interface ก็เปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลย
เปลี่ยนหมดเลยนะครับ
ใช่
เราต้องไปดูว่าเราจะต้องเริ่มต้นยังไงสักหน่อยละ <laughs> เพื่อที่เราจะได้มีชีวิตอยู่นานขึ้น
ใช่ใช่ ใช่แล้วมันเคยมีคนเล่นจนแบบ สองร้อยวันอะแม่งงงมากมึงเล่นไปได้ยังไง
สองร้อยวันโห
ใช่ เพราะผม
<laughs>
เพราะเกมนี้หลายคนบอกว่าเป็นเกมที่ยากมากเลยนะ
ก็ตะกี้ผมก็ตาย
เล่นคนเดียวถือแบบโหดมากอะ
มันโหดอ่ะมันมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะแต่ภาพมันแนวมาก
และอีนี่มันทำอะไรได้อะ
มันเป็นเหมือนกำแพงฟางเฉยๆครับ
อ้อเหรอแต่ดูซิว่ามีของอะไร
ใช่ผมเห็นภาพหลอน <laughs> ที่ฟางช่วงแรกเก็บมาแล้วหายไปเพราะผมไปกดสร้างกำแพงฟางเนี่ยแหละ
อ๋อ
เรียบร้อย
มันมีแส้ด้วยมีน่องไก่ บูมเมอแรงเหรอ
ผมอะ เจอเจ้ากรรมนายเวรตามอยู่
เอามีบูมเมอแรงด้วยวะ
มีบูมแมลงด้วยอ่ะ
อืม
คุณเปรี้ยวพาผมไปล่ากบหน่อย <laughs> ผมว่าเราต้องการอาหาร
เอาจริงเหรอ ผมว่ามัน
ไปทางไหนเอ่ย
ผมว่ามันยากมากเลยนะ
จริง เฮ้ยวันนี้ตัวฉันอีกคนที่ตายไปแล้ว <laughs>
กบมันเยอะอ่ะมันเยอะไปอ่ะ
อืม
มันมันปัญปัญหามันคือเวลาตีเลอะเวลาสู้อะผมไม่ค่อยจะใช้วิธีสู้แบบผมแบบใช้อาวุธตีไกลอ่ะ
อ๋อ มันรุมสินะครับ
ใช่มันเยอะเกินอ่ะเยอะจนคือมันมันเยอะจนไม่กล้าไปตีนึกออกปะคือแม่งสามารถ
นึกนึกออก
สามารถโดนลุมทึ้งแล้วก็ตายตรงนั้นได้เลยเนี่ย
เรียกว่า
มาดูสิ
กบกระทืบ
มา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 ตามมาตามมาตามมา
ตาม
น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละเนี่ย
โอ้โพรงกระต่ายเพียบ
นั่นแหละเดินไประวังไอ้นี่นะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
มันหลบดีๆนะหลบดีๆเออ
โอ้ย เฮ้ย อะไรวะนั่น
มันปล่อยสายฟ้า
อ้าว เกือบโดน
นั่นแหละผมรออยู่
เมตตากูเหอะกูเพิ่งเล่น
<laughs> ตามมาตามมาตามมาเนี่ยน้องกบ
เฮ้ยวิ่งติดต้น
อ้าวกบมันกลับบ่อแล้วคุณออฟ
อืม
กบมันกลับบ่อแต่ไอตัวข้างหลังมันไม่กลับมันเปลี่ยนไอ้นี่มันเปลี่ยนวิธีเล่น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยคุณออฟ
อะไรอ่ะ
อะ
อะไรอ่ะ
ดวงดีจริง
ช่วยด้วยกรี๊ดเลย
ๆมันไอ้นี่เว้ยมันมันเป็นไอ้นี่ถ้าถ้าเกิดเราตัดไม้มันจะมีโอกาสแบบว่าปีศาจไม้มันจะมาไล่ทำร้ายเราเว้ย
ไอ้ชั่ว
ต้นไม้เนี่ยตัดต้นถ้าถ้าตัดต้นเนี้ยมันต้นมันจะเป็นปีศาจไม้อันนี้แหละ
ขอโทษโอ้ยเองช่วยด้วยหนีแล้ว
ไม่จร
หนี
ิง
คุณเปรี้ยวกำหมด
เอ้ยกล้ามมันโหดอ่ะ
หนีเถอะผมไม่ดูกบแล้ว
ตีแฮ่อันแน่แฮ่
ผมสู้ไม่ได้จริงนะเนี่ยบอกเลย
แฮ่ตีสะกิดมากเลย
เฮ้ยถ้าเราเอาไฟเผามันนะ
ก็ได้แต่ผมไม่มีผมไม่มีอะนี่แน่ <laughs> มันจะตายให้ไหมเนี่ยนี่แน่
บันไซ
บังไข่แกตีฉันไม่ได้ละสินี่แน่อ้าย
ฮ่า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 
อือ
ฮ่าฮ่าคุณต้องแพ้ไฟ
เฮ้ยก้าวอย่าเพิ่ง
ใช่มาหมดอะไรตอนนี้เฮ้ย
แอนิเมชันมันแย่อะตัวผมแอนิเมชันมันแย่ไปวะตอนที่กล้ามมันหดหรือเพิ่มอะมันมันไอ้นี่เว้ยมันมันมันจะหยุดชะงักเว้ย
นี่ มันจะหยุดด้วยสตัน
เออแล้วมันก็โดนโดนตีฟรี
เฮ้ยช่วยด้วย ฉันไม่ได้มีเจตนาฉันแค่ต้องการไม้
Attack Attack อันแน่ อันแน่ตีไม่โดนละสิ อันแน่ นี่แน่
เออรอดรอด
<chuckles> มันจะตี
รอดรอดรอด
เราไม่ต้องกลางคืนเราไม่ต้องกลัวไฟดับใช่ไหมเราก็จุดมัน
มันจะตายให้ไหมวะ
ระวังคบเพลิงระวังคบเพลิงหมดมันเลือดมันเยอะนะเว้ย เอา
นี่มันหายนะ
ออกกำลังกายโชว์ก่อน
โอ้โหตาย
<chuckles>
ชิบหายเกิดตรงไหนวะเนี่ย มันเปรี้ยว
จ๊ะเอ๋ตัวเอง
มันเป็นบาปกรรมของคนชอบตัดไม้
อ้าวมันฆ่าคุณออฟเสร็จแล้วมันก็หยุดเลยเว้ยถ้าผมไม่ตีมันอะ คุณออฟไปตีต้นไม้มันสินะ
ใช่ผม
<chuckles>
<laughs> โคตร
มันมันเป็นอีเวนต์อะดวงดีเกิน อ่าชิบหายแล้วผมก็จะตายด้วยดิเพราะเพราะว่า
เอ้า
เพราะว่าเพราะว่าผมไม่มีไฟ เอ้ยครับครับครับก่อนครับก่อนได้แล้ว
เย้
เกือบไปแล้วนะ
ผมเป็นดวงจิตตามคุณเปรี้ยวอยู่
ไปหาที่เกิดล่ะ
มันมืด
มืดก็มืดจริงๆมันเราเราคราฟที่เกิดได้แต่ว่าผมไม่รู้มันต้องใช้อะไรบ้างเว้ย
อืมอย่างนี้นี่
ถ้าจำไม่ผิดอะมันใช้มันไอตัวตัวคุณออฟอะมันทำมันทำคราฟที่เกิดได้เว้ย
กุ๊กกุ๊กกู อย่างนี้นี่เอง
ได้แล้วล่ะ
กุ๊กกุ๊กกู
เดี๋ยว
โคตรสวย
<chuckles> เดี๋ยว save เดี๋ยว save วันนี้เสร็จเดี๋ยวผมขอตัวก่อนแล้วไปเล่นกันใหม่
ได้เดี๋ยวผมพักด้วยเหมือนกัน
ไปหาวิธีเล่นก่อนผมลืมเว้ยมันแล้วมันเปลี่ยนไปเยอะอะกล้ามแม่งหดอีกอะ
โอ้โหตัวจิ๋ว
มันต้องมันต้องตีบ่อยๆอะแต่เนี้ยมันถ้ามันไม่ตีหรือว่าอะไรมันไม่ได้เลยอะ อ่าโอเค
เย่
เดี๋ยวผมขอตัวก่อน